ช้าวันสดใสนะ เปิดร้านมานี่โหเฮียมาก่อนร้านเปิดนะ แสงสว่างแยงตามา แต่ที่แยงตากว่าแสงนี่ก็คือนี่ครับ ในกล่องนี้ ข้อมือเพชรมาให้เล่นกันตั้งแต่เช้าเฮียมาถึงผม ยื่นใบสีขาวนี้ก่อนเลย ไหนลองทายสิ ข้อมือเพชรเนี่ย กี่บาทเพชรน้ำขนาดนี้ แล้วก็เม็ดค่อนข้างใหญ่ซะขนาดนี้นะฮะดูจากสายตาเส้นนี้ถ้าสมมติสั่งผลิตนะ ต้องเกิน 350,000 วางให้ดูอีกทีหนึ่งปึ๊บแถวละ3เม็ดรวมกัน2 4 6 8 10 12 14แถว34 40กว่าเม็ด น้ำหนักนะฮะน้ำหนักอันนี้อยู่ที่เส้นนี้60กรัมอันนี้คือราคาที่ผลิตดูไปพร้อมกันเลยจำไม่ได้นี่ เมื่อตอนปีพ.ศ. 34ครับ34ปีปี68 34ปีพอดีครับกับการผลิตสร้อยเส้นนี้ราคาผลิตอยู่ที่ 135,000 34 ปีที่แล้วครับราคาทองอยู่บาทประมาณ 5,000 ค่าทองอยู่ประมาณสัก 20,000 รวมค่าชงค่าช่างให้อีกเท่าตัวเลย 40,000 แสดงว่าค่าเพชรสมัยก่อนเมื่อไอเนี่ยมีมูลค่าประมาณ100,000ไม่ต้องเสียดายนะเพราะว่าแกะเพชรแต่เพชรเนี่ยถูกเอาไปทำเป็นงานที่อลังการกว่าเฮียจะไปทำเป็นแหวนเฮียมาประจำแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ชอบดูคอนเทนต์ก็เลยบอกเอ๊ะเองจัดเอาให้เต็มที่ความสว่างของเพชรนี้ต้องมีเกิดเพชรน่าจะอยู่สักประมาณกรัมนิดๆ เมื่อกี้เดาเพชรไว้ที่1กรัมใช่ไหม น้ำหนักอยู่60กว่าๆตอนนี้น้ำหนักที่เหลือครับ 59.8 นี่เหลือ 59.8 หายไปประมาณ1กรัม ร้านทองนี้ทำทองดีนะ 80.6% ก็คือเป็นทองที่เปอร์เซ็นต์สูงค่อนข้างสูงถ้าสมมติเอาทอง90มาทำอ่ะจริงๆอะทำได้สีสวยแต่มันจะอ่อนฝังเพชรแล้วก็เพชรมันจะไม่อยู่ทุนที่ 150,000 มีเพชรนะเป้าหมายของ4บาทนี่คือสักประมาณสัก 180,000 180,000 พ้นไหม 63,200 63,200 บาทน้ำหนักครับ 59.41 ก่อนหลอมอยู่ 59.8 หลังหลอมแล้ว 59.41 กรัมครับ200ครับคูณ656ตัวแปลงที่เป็นกรัมละเท่าไหร่ครับคูณด้วย 80.6% 3341โอ้ยทะลุแล้วหายห่วงแล้ว3341ฮะคูณด้วย 59.41 กรัม 198,488 34 ปีนะฮะบวกไปอีกเล็กน้อยบวกไปอีกอยู่ 40,000 กว่าบาทพร้อมกับได้เพชรกลับไปทำแหวนต่อขายทองอันนี้ไปซื้อทองใหม่ครับ